หลวงปู่นั่งปกอธิษฐานจิตประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อกี้
หลวงปู่จะออกไปหน้าพระอุโบสถนะครับเคลียร์ทางให้ด้วย เอาออกเลยโชว์นี้
พระอาจารย์วัดพระธาตุเชิงชุมเมตตาถวายให้หลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับ ครับพระอาจารย์ธรรมกิจท่านอุปถากในการประคองหลวงปู่นะครับ ธรรมดาสุขภาพของผู้เฒ่านะครับ กับผมหลวงปู่ สาธุนะครับกราบขอพรหลวงปู่ออนไลน์ได้นะครับในเวลานี้นะครับเป็นภาพสถานการณ์สดๆอยู่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะครับ
ต่อได้อยู่แล้ว
นะครับ
โยม
สาธุครับ
จะบอกเดี๋ยวหลวงปู่ทางนี้ ท่านท่านหลวงปู่มันเอาให้เอา
โอ้หลวงปู่คำไหนจะ
บอกว่ามีหลวงปู่
เอา
มานี่มานี่มานี่คุยกับทางวัดแล้วมานี่มานี่มานี่
หลวงปู่คำไหลปริสุทธโธนะครับ
ได้ได้
ขอยืมปากกาพี่เลย
ไม่สะดวกไม่สะดวกผมไลฟ์สดเพจหลวงปู่อยู่ ครับหลวงปู่คำไหลปริสุทธโธจารย์